เดียสิรอถ่าเบิ่งก็เฮ็ดระบำเพลงก่อนเนาะจ้ะเนาะช่วงนี้ก็บรรยากาศ6:30เนาะจ้ะเนาะบรรยากาศแบบ คึกคักแฮงจ้ะคุณนะ คุณนะ
ก็เลยอยากเจอเธอขึ้นมา อยากจ้องตาเธอเหลือเกิน อยากได้เจอได้คุยเพลิดเพลิน
โอ้ยนักท่องเที่ยวเขาเจ้ามาเที่ยวหลายจ้ะ คนจีนนำเนาะจ้ะเนาะ นักท่องเที่ยวชาวจีนเนาะจ้ะเนาะเขาเจ้ามาเที่ยวกัน เดียบ่ได้ถ่ายบรรยากาศรอบๆข้างๆให้พี่ FC ได้เบิ่งเนาะจ้ะเนาะ เอาเดียบ่ได้มาฝั่งนี้เด้สมัยก่อนนะ ฝั่งนี้ก็เฮ็ดใหม่สันติ PFC โห สวยงามแฮงฝั่งนี้ PFC จะเป็นสวนเนาะจ้ะเนาะ คนจีนคนฝรั่งเขาเจ้ามาเที่ยวกันหลายจ้ะ นักท่องเที่ยวหลายแห่ง PFC พุ่นนะ พุ่นนะอันนั้นสวนไดโนเสาร์เขาเจ้าน่าจะเอาออกแล้วจ้ะ เพราะว่าบ่เห็นแล้วเนาะจ้ะเนาะ ไอคอนสยามที่สาวเดียมาเป็นประจำ เขาเจ้าก็สิมีหม้องให้ย่างกลาง เวลาฝนตกเนาะจ้ะเนาะให้ย่างไปตามนี้ หลบฝน ทางเรือเขาเจ้า แต่เราไม่ไปทางเรือนะคะเราจะมาทางนี้เนาะ อันนี้สิเป็นทางเรือเนาะจ้ะเนาะแบบว่าหลบฝนนำเนาะจ้ะเนาะ นักท่องเที่ยวหลายแห่งฝรั่งแล้วก็ชาวจีนเนาะส่วนหลายเป็น นักท่องเที่ยวสิเป็นฝรั่งแล้วก็เป็นจีนเนาะจ้ะ เขาเจ้าเปิดเพลงนำ นักท่องเที่ยวเนาะจ้ะเขาสิผู้ใดเป็นไกด์นักท่องเที่ยวคนใดเขาเจ้าก็สิถือ ธงชาติคนนั้นประเทศนั้นเนาะจ้ะเนาะ เขาเจ้าสิมาเป็นรถทัวร์เนาะจ้ะเนาะเป็นทีมอะนะ <laughs> FC เป็นไกด์เนาะจ้ะเนาะเขาเจ้าสิมาแบบว่าครบหยังเนาะจ้ะนะ บรรยากาศนะจ๊ะ โอ้ย ดีแฮงเนาะจ้ะ หม้องนี้เขาเจ้าตกแต่งใหม่เดี๋ยวตะกี้สิมีสวนไดโนเสาร์นะจ๊ะเนาะแต่ว่าเขาเอาสวนไดโนเสาร์ออกไปนะจ๊ะเนาะ เดี๋ยวเราสิมาถ่ายไฟแสงสีอยู่หม้องนี้เนาะจ๊ะเนาะ บรรยากาศไอคอนสยามคึกคักแฮงเลยพี่น้องเอ้ย มีธุงชาติประเทศหลายๆ ประเทศเนาะจ้ะเนาะ ว่าเขาเจ้ามาเที่ยวกันเนาะ ประเทศจีนเนาะดังๆ แต่ว่าตอนนี้ฝนก็สิตกแล้วพี่เอฟซีเอ้ย ไกด์ก็มานำ มานำ บรรยากาศดีแฮง เจ้าเปิดเพลงนำ ตรงนี้เขาเจ้าตกแต่งใหม่นะ หลังเดียวนะจ๊ะเนาะ เดี๋ยวว่าสิพาเบิ่งน้ำพุ บ่รู้ว่าเขาเจ้าสิเปิดหรือบ่นะจ๊ะเนาะ เฮาย่างมาเบิ่งบรรยากาศนะจ๊ะเนาะ เขาเจ้ารีโนเวทใหม่ เขาเจ้าตกแต่งใหม่นะจ๊ะเนาะ บรรยากาศหม่องนี้นะจ๊ะเนาะ เดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่ง นี่นะจ๊ะ นี่ก็เป็นทางเข้านะจ๊ะเนาะ นะ เจ้ามีว่ามาขายของอยู่ข้างนอกเนาะ มันสิเป็นรถนะจ๊ะเนาะ เขาเจ้าขี่รถมานะจ๊ะเนาะ โอ้ย เปลี่ยนไปแฮงขนาด เดียบ่ได้มาประมาณเดือนหนึ่งนี่ล่ะจ้ะ แม่นบ่ ประมาณตั้งแต่ตอนพี่แจ็คมาเนาะจ้ะเนาะ แต่ว่าตอนนี้เขาเจ้า ตอนพี่แจ็คมาก็บ่ได้ย่างออกมานี่เนาะจ้ะเนาะ ตอนนี้เขาเจ้าตกแต่งใหม่เนาะจ้ะเนาะ ให้นักท่องเที่ยวกำลังนั่งกินของกินของอยากอยู่นี่ได้เนาะจ้ะเนาะ บรรยากาศคึกคักแฮง มีแต่นักท่องเที่ยวเนาะจ้ะ เขาเจ้า นักท่องเที่ยวเขาเจ้าว่าสิถอดแมสกันเนาะจ้ะเนาะ มีรถมีหยังเนาะจ้ะเนาะ กับข้าวหลายเนาะจ้ะเนาะ มันมีงานอิหยังอะ เดี๋ยวสิย่างไปทางหน้า ก๋วยจั๊บญวน น่ากิน แล้วมันเป็นงานอีหยังจ้ะ เขาเจ้ามาร้องเพลงกัน
I like everything about you. รักกันจะดูแลกัน ขอเสียงปรบมือให้วงเราหน่อยได้ไหมคะ เธอชอบฉันตรงไหน เอาปากกา
ที่เขามีงานอีหยังในอย่างนี้ล่ะจ๊ะ
ใครข้อข่าวยังดีอยู่ ขอเสียงคนข้อข่าวดีหน่อยค่ะ เรียนเชิญด้านหน้าได้เลยนะคะ สำหรับบทเพลงต่อไป
คึกคัก
โอเคนะคะ ค่ะ ชูมือขึ้นมา ชูมือค่ะ เพลงสุดท้ายของพวกเราวงโรงเรียนสารวิทยาแล้วนะคะ ถึงปากถึงด้าน โอเคนะคะ ออกมามาหากันรู้บ้างหรือเปล่าว่าคนที่เหงาเขาอยากเจอ ก็เลยอยากเจอเธอขึ้นมา อยากจ้องตาเธอเหลือเกิน อยากได้เจอได้คุยเพลิดเพลินก็เชิญเธอออกมาจะได้ไหมได้ไหม ขอบคุณนะคะ ขอบคุณสำหรับเสียงปรบมือนะคะ แล้วก็ สมทบทุน1 ล้านบาทด้านหน้านะคะขอบพระคุณทุกท่านเลยนะคะ
ขอบคุณครับ น่ารักจริงๆ สุดจริงๆฮะกับรุ่นพี่ของโรงเรียนสารวิทยากับรุ่นน้องวงหมูตุ๋นด้วย จากลากันไปแล้วก็แหมขอบคุณทิ้งความสนุกสนานนะ4 คน 5 คนแต่แบบแน่นๆ ขอบคุณอาจารย์อาร์ตที่พาทีมคุณภาพนะครับมาให้เราได้สนุกกันครับทุกคนครับขอบคุณนะฮะทุกแรงสนับสนุนทั้งเสียงเชียร์เสียงปรบมือแล้วก็ใครที่ชื่นชอบน้องๆก็สามารถที่จะร่วมกิจกรรมเปิดหมวกได้มอบทุนการศึกษาให้กับน้องๆนะครับทุกท่านเรายังอยู่กันต่อที่นี่แล้วก็เดี๋ยวจะมีวงอีก2วงมาพบกับทุกท่านครับบอกชื่อไว้ก่อนว่าไม่ธรรมดา
ที่นี่คือไอคอนสยามนะจ๊ะ
2ที่ที่จะมาบนเวทีแห่งนี้จาก2สถาบันก็ผ่านการประกวดมาเยอะเด็กมีความสามารถพอตัวเลยฮะกับอีกหนึ่งโรงเรียนที่กำลังจะขึ้นมาเจอเราในอีกไม่กี่นาทีก็คือโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยธนบุรีครับและปิดท้ายของค่ำคืนนี้กับรุ่นพี่ใหญ่ของเราครับมหาวิทยาลัยศิลปากรมันแน่นอน
คึกคักแฮงขนาดพี่น้อง
ในช่วงเวลานี้ถือว่าเป็นกิจกรรมดีๆครับกับไอคอนสยาม
ตอนนี้ก็อยู่
Unplug and Play คุณจะได้พบกับน้องๆเยาวชนนะครับรุ่นระดับมัธยมนะครับทั่วกรุงเทพและก็ปริมณฑลแต่วันนี้เรามีมหาลัยมาแจมนะครับงานนี้ฮะจัดกัน3สัปดาห์กันฮะย้ำนะครับนี่คือสัปดาห์แรกสัปดาห์ที่2เดี๋ยวกลับมาเจอกันนะฮะนัดหมายกันนิดนึงในช่วงเวลา 16 นาฬิกาจนถึง 21 นาฬิกา 30 นาทีนะครับสำหรับบางวันก็จะมี4สถาบันมาร่วมสนุกกับเราครับสัปดาห์ที่2นี่เราจะเจอวันที่5ถึงวันที่7ครับของสิงหาคมแล้วก็จบด้วยวันที่ สัปดาห์ที่3 13ถึง14กับไอคอนสยาม Unplug and Play เมื่อกี้บรรยากาศโอ้โหนี่ฝนตกมาเล็กน้อยเรานึกว่าน้องๆอาจจะต้องหยุดเล่นแล้วทุกคนอาจจะต้องหลบฝนกันแต่ฟ้าฝนเป็นใจให้ตกมาตรงนี้ปล่อยๆตรงนี้ตกปล่อยๆ
โอ้บรรยากาศคึกคืนแฮงจ้ะตอนนี้
ไป test ตรงนั้นไม่ตกเลยตรงนั้นไม่ตกเลยแต่ตกตรงนี้ตรงเดียว
เขาเจ้ามี
เอาเป็นว่าหวังว่าคงจะมีแค่นี้และให้น้องๆได้สนุกกันครับ
นักร้องแบบว่าเป็นโรงเรียนเนาะจ้ะเขาเจ้ามาร้องชิงทุนกันเนาะจ้ะเนาะ
นอกจากในเรื่องของดนตรีสดทุกคนครับในช่วงเวลานี้ไหนให้น้องๆได้เตรียมตัวสักนิดนึงเมื่อกี้นะสวนกุหลาบออกมาเต้นเห็นความสนของเขาไหมผมว่าเขาจะน่านำเพลงสนุกๆมาให้เราได้ฟังกันแบบเพลิดเพลินและได้เต้นกันรวมถึงวันนี้เรามีกิจ
บรรยากาศคึกคักกว่าเก่าเลยพี่น้อง คึกคักกว่าตอนที่เดีย เคยมาหลายๆเทื่อจ้ะเทื่อนี้คือแบบว่าคึกคักแฮงจ้ะ <laughs> ໄທກໍມາທ່ຽວຫຼາຍເລີຍຈ້າ ບໍ່ໄດ້ມີຕັ້ງແຕ່ວ່ານັກທ່ອງທ່ຽວຊິມາທ່ຽວຈ້າເນາະ. ຂະໜາດເດຍເປັນຄົນລາວ ເດຍກໍວ່າຍັງມັກເຂົານະ. ບັນຍາກາດ FC ເອີຍ ຄຶກຄັກແຮງຈ້ະ. ວິວມັນກໍສວຍເນາະ ຍາມກາງຄືນ ແຕ່ວ່າໄຟແສງສີເຂົາເຈົ້າກໍອະລັງການເນາະ ພີ່ FC ເນາະ. ເດຍຂໍອະນຸຍາດຖອດແມສເນາະ ຄົນບໍ່ຄ່ອຍຫຼາຍ <laughs> ເພາະບໍ່ຄືຢູ່ໝ່ອງເດຍໄປເບິ່ງຄອນເສີດນ້ອງໆເພິ່ນ ນັກຮຽນເນາະຈ້າ ເພິ່ນມາເນາະ ຄົນຫຼາຍເນາະ ໝ່ອງນັ້ນເດຍກໍບໍ່ກ້າຖອດແມສນະ ແຕ່ວ່າດຽວນີ້ຄົນບໍ່ຄ່ອຍຫຼາຍ ເດຍກໍຊິຖອດແມສນິດໜ້ອຍເນາະຈ້າເນາະ. ບັນຍາກາດໃນງານຄືແບບຄຶກຄັກແຮງພີ່ນ້ອງ ແຕກຕ່າງຈາກເດຍເຄີຍມາຫຼາຍໆເທື່ອເນາະຈ້າເນາະ ເທື່ອນີ້ຄຶກຄັກແຮງຈ້ະ. ເຮົາກໍຄືຄົນອື່ນເຂົາຊິບໍ່ໃສ່ ແຕ່ເຮົາກໍໃສ່ນະຈ້ະ ເຮົາຢ້ານ. ເບິ່ງຕິ ເບິ່ງຜູ້ຄົນເຂົາມານັ່ງເບິ່ງນ້ຳພົງນ້ຳພຸເນາະ ນັ່ງຂ້າງໆລິມນ້ຳເນາະ ພີ່ FC ແບບວ່າສວຍງາມແຮງເນາະຈ້າເນາະ. ເຖິງກ້ອງເດຍຊິບໍ່ຊັດ ແຕ່ກະເດຍກະເຫັນວ່າ ຄວາມສວຍງາມ ແບບວ່າສວຍງາມແຮງເນາະ. ນັກທ່ອງທ່ຽວເຂົາເຈົ້າມາທ່ຽວກັນຫຼາຍເນາະຈ້າເນາະ. ໂອ້ ພູມໃຈໃນປະເທດໄທແຮງເນາະຈ້າເນາະ ທີ່ແບບວ່າເຂົາມີແຫຼ່ງທ່ອງທ່ຽວທີ່ແບບວ່າໂດ່ງດັງເນາະຈ້າເນາະ ນັກທ່ອງທ່ຽວຊິມາທ່ຽວຫຼາຍເນາະຈ້າເນາະ. ມີພວກປະເທດນອກຈ້ະ ປະເທດຝຣັ່ງ ແລ້ວກະປະເທດຈີນເນາະຈ້າເນາະ ຄົນຈີນ ແລ້ວກະຄົນອິນເດຍ ເຫັນຄົນອິນເດຍນຳເນາະຈ້າເນາະ. ໂອ້ໂຫ ໂອ້ໂຫ. ຄວາມສວຍງາມ ບັນຍາກາດຄຶກຄັກແຮງຈ້ະ. ເດຍຊິລໍຖ້າເບິ່ງເຂົາເຮັດລະບຳເພງກ່ອນເນາະຈ້າເນາະ. ຊ່ວງນີ້ກໍບັນຍາກາດ 6 ໂມງເຄິ່ງເນາະຈ້າເນາະ ບັນຍາກາດແບບຄຶກຄັກແຮງຈ້ະພຸ້ນນະ. ໂອ້ ເພາະວ່າມື້ນີ້ເຂົາມີງານເນາະຈ້າເນາະ ປົກກະຕິເຂົາຊິເຮັດລະບຳເພງກັນຊ່ວງ 6 ໂມງຕົງເນາະຈ້າເນາະ ແຕ່ວ່າມື້ນີ້ເຂົາມີງານເນາະຈ້າເນາະ ເຂົາກໍເລີຍຊິເຮັດ 6 ໂມງເຄິ່ງເນາະຈ້າເນາະ. ດຽວເຮົາລໍເບິ່ງກ່ອນເນາະຈ້າເນາະ. ໂອ້ໂຫ ອະລັງການມາກ ໂອ້ໂຫ ອະລັງການມາກຈ້າ. ໂອ້ໂຫ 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 ດຽວເຮົາໄປຖ່າຍໃກ້ໆເນາະ ພີ່ FC.
โอ้โห
ดูดิ อุ๊ย สวยอ่ะ สวยอ่ะ สวยจริงนะเนี่ย
นี่คือที่ไอคอนสยามเด้อจ้ะ
มันอยู่สิงคโปร์อะ แนวๆ แบบแนวนั้นอะ
เขาเจ้าสิเปิดซุมื้อแล้วจ้ะ จบแล้วจ้า
마스크 벗어, 마스크 벗어. 뱉으면 안 돼.
아, 이게 여기, 거기까지인가 봐.
아니, 조금만 잘라 먹어. 이리 와.
สวยงามมากจ้า
살짝만 배물어. 뱉으면 안 돼.
사람들이 저기 앉은 이유를 알았네.
คนก็หลายๆ แล้ว
저기 가운데니까 저기 막 몰려서 저기 많네.
카메라 들어. 엄마, 가게. 마지막 한 개라고.
โอ้โห โอ้โห โอ้โห
들어가.
สวยมากจ้า
마지막.
สวยมาก โอ้ จบแล้ว โอ้ สวยมากจ้ะทุกคน งามๆ จ้ะ มีทุกสีเลยจ้ะ โอ้ ที่เราถ่ายน้ำพุเสร็จแล้ว เราจะกลับแล้วนะคะ เพราะว่าฝนตกเนาะจ้ะเนาะ เดียก็สิขอตัวกลับแล้ว แล้วก็หิวข้าวนำเนาะจ้ะเนาะ EP 2 ก็ยังอยู่ในไอคอนคือเก่าแล้วจ้ะเด้อ บรรยากาศก็คึกคักคือเก่าจ้ะ จังใดเดียก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เดียเฮ็ดคลิปต่อๆ ไปนี่เด้อจ้าเด้อ พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า บ๊ายบายจ้า สบายดีจ้า